ตลาดชัยทิศนะครับ
เป็นปลามาแล้ว ทาโกยากิสาขา9ก็มาแล้วนะครับ
มีผลไม้หลากหลายมากมายนะครับ มีกล้วยเยอะเลย
กิโลก็มานะครับ
มะนาว ถุงละ 20นะครับ
ข้าวอบไอน้ำข้าวหน้าปลา
ที่ตลาดชัยทิศนะครับสำหรับท่านที่อยู่เขตตลิ่งชันบางกอกน้อยมาได้นะครับ เรียบทางรถไฟ
ร้านลูกชิ้นจังก็มีนะครับผมท่านใดที่หาร้านลูกชิ้นจังนะครับ ครอบครัวปลาเผานะครับมีอาหารเหนือขายด้วยนะครับ ร้านลาบลูกพีชก็มีนะครับร้านลาบลูกพีช ครับโอ๊ตปลาดุกฟูโอ๊ตปลาดุกฟู สวัสดีครับ ร้านมีเยอะแยะโอ้ตรงนู้นเลยครับพี่ร้านตาไปยอมแล้ว100 บาทครับนะครับเพิ่มมูลค่าเป็น130 บาทนะครับกติกาง่ายๆนะครับบัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะครับกับเงินสด100 บาทนะครับ
นี่อะไรครับ
ที่มาแลกเนี่ยก็มาโอ๊ต
นี่คืออะไร
เลยนะครับ
ข่าไก่ค่ะ ต้มยำข่าไก่
น้องตั้มคอหมูย่างนะครับ
แล้วเนี่ย
ผัดหมูป่า
อ๋อ เอาเนี่ย
ร้านเครปนะครับร้านเครปก็เปิดแล้ว
ถุงหนึ่ง
มงคลไก่ย่าง
เท่าไหร่ครับ
ร้านทำผมตัดผมก็ได้นะครับตัดผมก็มีนะครับหรือจะทำผมสเปรย์ก็มีนะครับ ร้านน้ำแล้วก็ร้านขนมจากเพชรบุรีก็มีนะครับ
เรียนเดียวมา70ใช่ไหม70
ร้านหมูปิ้งบาร์บีคิวนะครับอ้วนซิ่ง ร้านลองชิมนะครับหมูทอดนะครับ สมหมักร้านเจ๊หมายยำซีฟู้ดก๋วยจั๊บเฝอลาว ก๋วยจั๊บเฝอลาวของขายครับของขาย อาหารทะเลเรามาจากท่าเลยนะครับ เจ้าของมาเองเลยนะครับ ราคาท่านก็คิดดูนะครับเจ้าของมาขายเองไม่ผ่านใครนะครับ
จ้ะ ผัดปลาดุก
ป้าโคตรทอดมันทอดนะครับ
อะไรค่ะ หน่อไม้ไก่
ท่านใดยังไม่แลกคูปองเรียนเชิญเลยนะครับผมเงิน100 บาทนะครับ
เก้า 30 จ้า
เพิ่มมูลค่าเป็น130 บาทนะครับมูลค่าเป็น130 บาทนะครับ
ปลาอะไร
แม่วันดีตอนนี้กำลังขายดีเลยนะครับข้าวแกง เป็นไฮไลท์ของตลาดเลยที่สุดนะครับร้านข้าวแกง
นี่ถุงอะไร
50
เอาถุงหนึ่ง
อย่างเดียวนะคะ
มีขาหมูด้วยนะครับขาหมูนะครับต้มแล้วต้มอีกจนเปื่อยนะครับต้มแล้วต้มอีก เปื่อยแล้วเปื่อยอีก
ค่ะ
ละลายเหมือนเนื้อวากิวเลยนะครับ
จ้างมาเท่าไหร่ยาย
ร้านชาพยอมมาสั่งกันได้เลยนะครับตอนนี้ค้ารออยู่นะครับ
เต็มตลาดนะครับขายของมากมาย
ร้านไรเก้งเยี่ยมยุทธนะครับเริ่มต้นสูงสุดเยี่ยมยุทธไก่ทองนะครับ
หลายอย่าง โดยเฉพาะกล้วยนี่ราคาถูก มีเสื้อผ้าด้วยนะครับ
ไม่ใช่ไก่ทองนะครับไก่ทอง
ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ข้าวถุงนึง
มี
แป๊บเดียว
เสื้อผ้ามือสองมีกระดาษทิชชู่ขาย
ไม่ได้แลกคูปองเรียนเชิญนะครับผม100
ครับ
บาทท่านจะเพิ่มมูลค่าเป็น100
ทำได้จ้า
ง่ายๆนะครับใช้ได้ทั้งคนไทยและก็ต่างชาตินะครับ
เท่าไหร่
ถ้าต่างชาติก็เอาพาสปอร์ตมานะครับพาสปอร์ตมาก็สามารถรับรถ
100ค่ะ